นี่ครับน้ำผึ้งที่ได้ เต็มโคมเลยครับนี่ครับ นี่ก็ประมาณสัก สองขวดน่าจะได้ครับน้ำผึ้งหลังนี้ นี่ครับรู้ไอ้รังข้าวๆสวยๆเลยครับ แล้วก็โคมนี่คือตัวอ่อนผึ้งครับนี่ตัวอ่อน ตัวอ่อนผึ้งเราก็พาไปทำอาหารได้ได้ครับ นี่ตัวอ่อนผึ้งเลยครับ สวัสดีครับพบกับบ่าวมลฟาร์มครับวันนี้มาดูผึ้งครับดูผึ้งหลังนี้ว่าจะจับได้หรือไม่ครับ ผึ้งหลังนี้ก็เข้าอยู่มาประมาณสามปีแล้วครับกลองนี้เราก็จับได้ทุกปีครับ กลองนี้รู้สึกว่าปีเร็วจับได้ถึงสามครั้งแล้วครับแล้วก็ผึ้งไม่ทิ้งรังครับเดี๋ยววันนี้ก็มาเปิดลุ้นกันครับ มาเปิดลุ้นว่าจะมีน้ำผึ้งหรือไม่ครับ คงมาอยู่มาสามปีปีแรกรู้สึกว่าน่าจะจับได้ครั้งเดียว ปีที่สองจับได้สามครั้งแล้วครับปีนี้ปีที่สามครับเดี๋ยวทำการเปิดกันเลยครับ พ่นควันครับก่อนเปิดต้องพ่นควันให้หมา นี่ครับรังผึ้งหัวน้ำก็เริ่มปิดตาเลยครับนี่ครับปิดตาขาวๆเลยครับ รังขาวๆสวยๆเลยครับ นี่ด้านในก็ปิดตาหมดแล้วครับด้านในปิดตายังแต่แผ่นริมๆที่ยังไม่ปิดตาครับ นี่รังผึ้งลักษณะแบบนี้เราก็ทำการจับกันเลยครับ พ่นควันครับ พ่นควันในผึ้งออกมาก้นก่อนจับ เดี๋ยวเราจะตัดฝั่งนี้ข้าไปหาฝั่งในเลยครับ ชิ้นที่หนึ่งครับ ชิ้นหนึ่งก็เป็นติ้งอยู่นิดนึงครับนี่ครับ ก็พอมีน้ำผึ้งเล็กน้อยครับติ้งเล็กๆริมๆผ่านแบบนี้ครับ อันนี้ก็พอมีน้ำผึ้งอยู่บ้างครับ พ่นควันนิดหน่อยครับมีโอตัวมีโอ นี่ครับก็เริ่มปิดตาแล้วครับแผ่นนี้มีน้ำผึ้งสองแผ่นครับ เริ่มปิดตาแล้วขาวๆสวยๆครับ แผ่นต่อไปตัดตัวอ่อนครับนี่มีตัวอ่อนอยู่นิดนึง ถ้ามีตัวอ่อนเราต้องฝานตัวอ่อนออกอ่อนครับ เบ่งครึ่งครับ แล้วก็ตัดหัวน้ำครับนี่หัวน้ำสองแผ่นเหมือนกันครับ ติดแผ่นหน่อยครับมันทำติดกัน เอาออกถึงนี้ครับ ข้างล่างข้างในมันเป็นเอ็นติดกัน นี่ครับข้าวๆสวยๆ นี่ครับมันติดอยู่ตรงนี้แต่เดียวเอากรีดครับ อืมพลัดเลยครับ นี่ครับ ปิดตาข้าวสวยครับ ถึงที่ซ่องด้านในครับ เหี่ยวข้าวข้าวสวยๆครับ ชั้นต่อไปตัดตัวอ่อนครับ นี่ตัวอ่อนครับ แบ่งครึ่งตัดหัวน้ำครับนี่แบ่งครึ่งเลย ตัดหัวน้ำครึ่งเละครับ นี่ครับข้าวข้าวสวยๆหัวน้ำทั้งเพศเลยครับ ตัดครึ่งที่สองด้านในครับ นี่ครับน้ำผึ้งถังเพนครับปิดตาข้าวสวยครับ แบ่งครึ่งครับ ตัดตัวอ่อนครับ นี่ตัวอ่อนครับ ตัวอ่อนครึ่งหน้าครับ นี่ตัวอ่อนถอนหน้า มันติดครับแบ่งครึ่งครับ ตัดหัวน้ำ ขึ้นมาแล้วครับข้าวข้าวสวยๆครับ วันนี้ครับ ถึงเริ่มส่งสิ้นเออเริ่มส่งกลิ่นคู่มาเลยครับต้องพ่นควัน ตัดถึงที่ซ่องด้านเลยครับ นี่ครับ ข้าวสวยครับปิดตา แบ่งครึ่งครับ ตัด ตัวอ่อนครับอ๋อเดี๋ยวติ้งนี่ก่อนครับ ติ้งออกมาก่อน ตัดตัวอ่อนครับ ตัวอ่อนขาวข้าวสวยๆครับ ตัดหัวน้ำครับ ไม่ใหญ่เท่าไรครับชิ้นนี้หัวน้ำ เก่งขึ้นครับ ตัดตัวโอนครับ ช่วยครับตัวโอน ทนควันครับ ตัดหัวน้ำครับ เดี๋ยวครับปิดตาช่วยครับ เบ่งขึ้นครับ ตัดตัวโอน ตัดหัวน้ำครับ ชุดมาเร็วครับ เนี่ยติดตาช่วยครับนะพึ่งเลยยืมเลย เพนใน เดี๋ยวเราเพนหน้านี้เพนครับเดี๋ยวก็ไหวเพนในให้มัน ถ้าเราเที่ยวเซเอาเพนไหนนี่เดี๋ยวเพนหน้านี่คาดครับ เราเพนหน้าว่า เพนในยกไว้ให้มันครับ นี่ครับสวยๆครับ นี่ครับเราไว้ให้มันครับสามแผ่นแผ่นนี้เต็มแผ่นนี้ขึงแผ่นนี้ขึงครับ เราไว้ให้ผึ้งของเราครับเพื่อแม่ผึ้งของเราหนีรังครับ นี่คือเทคนิคการจับผึ้งที่สำคัญแล้วก็ได้น้ำผึ้งเต็มที่แล้วก็อาจจะจับได้รอบสองของปีนี้ครับ นี่ก็คือวิธีการจับผึ้งแม่ผึ้งหนีรังเราไว้แบบนี้โอกาสผึ้งอยู่ประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าเคยชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ